ลิเกฮูลู เป็นการแสดงพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมมากในแถบจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่มักจะเรียกการละเล่นนี้ว่า ดีเกฮูลู คำว่าลิเกหรือดีเก เป็นคำศัพท์เปอร์เซีย มีความหมายสองประการคือ หมายถึงเพลงสวดสรรเสริญพระเจ้า ปกติจะใช้ขับร้องเนื่องในเทศกาลเมาลิดหรือวันกำเนิดพระนบี จึงมักเรียกการสวดดังกล่าวนี้ว่า ดีเกเมาลิด
สมัยก่อนก็โบราณก็บอกว่า ครั้งแรกมาเป็นดิเกมอลโล พระท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือ จะมาเป็นดิเกฮูลู ครั้งแรก
ส่วนอีกความหมายนั้นหมายถึงกลอนเพลงโต้ตอบ ที่นิยมเล่นกันเป็นหมู่คณะ เรียกว่าลิเกฮูลู มีผู้เล่าว่า ลิเกฮูลูได้รับแบบอย่างมาจากคนพื้นเมืองชาวซาไก ผู้รู้บางคนเล่าว่า ลิเกฮูลูเอาแบบอย่างมาจากการเล่นลำตัดของไทยผสมเข้าไปด้วย
แต่ดิเกฮูลูเกิดมาที่บ้านกายูบะเกาะอำเภอรามันจังหวัดยะลา ตาสมัยปัจจุบันนะนะเขาเรียกว่าบ้านกายูบะเกาะอำเภอรามันจังหวัดยะลา สมัยที่ว่าเกิดมาเป็นดิเกฮูลูนั้น เจ้าเมืองชื่อเครียง ชื่อเล่นชื่อเครียง อันนี้เรียกง่ายๆชื่อเครียงคิดเริ่มระยะเวลานั้นเป็นร้อยร้อยปีก็ว่าได้
แรกเริ่มเดิมที การเล่นลิเกฮูลู จะเล่นเฉพาะในงานสำคัญสำคัญได้แก่ งานแต่งงานหรืองานมาแกปุโละ งานเข้าสุนัต งานเมาลิด หรืองานฮารีรายอ แต่เนื่องจากลิเกฮูลู เป็นการละเล่นที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งสืบทอดมาแต่อดีต ปัจจุบันจึงมีการอนุรักษ์และผลักดันให้ลิเกฮูลูเป็นการละเล่นที่แสดงออกถึงเอกลักษณ์ท้องถิ่นของชาวไทยมุสลิมที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ดิเกฮูลูในปัจจุบันก็ดีมากๆเพราะว่า ในชนบทนี้ก็สนใจเกี่ยวกับดิเกฮูลู เช่นมีงานมีการก็มีงานการแสดงดิเกฮูลูขึ้นมา ทาง ชน ทาง ภาครัฐ ก็สนับสนุน
ปัจจุบัน พื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีคณะแสดงลิเกฮูลู สิบเอ็ดถึงสิบสอง คณะ ส่วนการแสดงลิเกฮูลูจะมีหัวหน้าคณะ หนึ่งถึงสอง คนเป็นคนร้อง มีคนตีกลองรำมนาหนึ่งคู่ สองคน และคนตีฆ้องอีกหนึ่งคน นอกจากคนร้องและคนตีแล้ว ลิเกฮูลูต้องมีลูกคู่นั่งเป็นสองแถวประมาณ สิบถึงสิบสอง คน นอกจากความสนุกสนานแล้ว ลิเกฮูลูยังเป็นสื่อพื้นบ้านที่ทรงคุณค่า สามารถสร้างแนวคิด สอดแทรกคติเตือนใจ และดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ ที่สามารถเข้าถึงหัวใจของชาวมุสลิมได้ลึกกว่าวิธีอื่น ด้วยเหตุนี้ การแสดงลิเกฮูลูในปัจจุบันจึงไม่ได้หวังเพียงแค่ความสนุกสนาน หากแต่เนื้อหาการร้องต้องสอดแทรกคติเตือนใจให้มากขึ้น โดยเน้นการสอนให้เป็นคนดีอยู่ในกรอบของกฎหมายและกรอบของสังคม
ก็เรียกว่าดิเกฮูลูเป็นสื่อต่อสังคม เพราะฉะนั้นดิเกฮูลูเดี๋ยวนี้ ก็ ทางโรงเรียนก็ดี ทางสถาบันก็ดี ก็อยากให้มีดิเกฮูลูมาใช้ตรงนี้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนต่อนักศึกษา ถ้าดิเกฮูลูนั้นมีข้อมูลดีๆแล้วก็จะเอามาใช้ส่วนหนึ่งเกี่ยวกับนักศึกษาเกี่ยวกับนักเรียน
ความสำคัญของการแสดงลิเกฮูลูจึงมีมากกว่าการทำหน้าที่สื่อที่ให้ความบันเทิง หากแต่ยังมีบทบาทในการจรรโลงสังคมที่สะท้อนความงดงามของศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อันควรค่าแก่การรักษาและสืบทอดสู่คนรุ่นหลังตลอดไป